วันนี้จะมาติดตั้งเบรกนะครับ อันนี้ได้มาเป็นสินค้ามือสอง สภาพใหม่เก่าเก็บ ครับ เป็น ดี โอ เล บี แอล เอ็ม หกหนึ่งห้า อันนี้เป็นมือเบรกนะครับ พอดีได้มา มันมีแค่มือเบรกครับ แต่ว่าเขาขายให้ไม่แพงก็เลยเอามาเป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้ก็จะให้เรามาสองตัวครับ ดีโอเร ก็ดูดีนะครับ วัสดุใช้ได้ เป็นรุ่นฝาเงิน เดี๋ยวนี้ทำมาจะเป็นสีฝาดำหมดแล้ว มี โอเพน มีปุ่มกดเปิดได้ แล้วก็สามารถใส่ปลอกแฮนด์ก่อนได้ แล้วเข้ามาใส่มือเบรกที่หลัง มันจะต้องใช้ ก็สามารถเอาอะไรจิ้ม นี่ครับ มันก็ง้างได้เลยครับ ลงเป็น เมกมาเลเซีย Mineral Oil บี แอล เบอร์ตรงนี้ก็จะเรียบ ตรงนี้ก็จะไม่มีตั้งอะไรนะครับ แต่ก็ดีอยู่ กดจะมีเสียง วัสดุดีครับ นี้ปิดมาให้กันฝุ่นเข้า เรายังไม่ใส่น้ำมัน ก็ใช้ได้ครับ แข็งแรงวัสดุดี นี่ก็คือ มือขวา มือซ้าย อันนี้เขาก็จะให้ อันนี้ชุดนี้ สมัยนั้น น่าจะเขายังไม่ได้ทำ เป็นใส่น้ำมันเกียร์มาให้เหมือนตอนนี้ พอดีความจริงตั้งใจจะหาเป็นชุดสำเร็จนะครับ แต่ว่า สั่งไปผิดพลาดขึ้นมา ก็เลยได้ชุดแบบนี้มา ครับ ก็เลยต้องอาจจะต้องจะต้องมาเติมน้ำมัน เกียร์เอง แล้วก็ต้องไปหา ด้ามดิสเบรก ต่างหาก ก็ไม่แน่ใจจะหาได้เปล่า เพราะนี่เป็นรุ่นเก่าแล้ว นี่ครับ ก็จะให้มาครบเลยครับ อุปกรณ์ที่พร้อมติดตั้ง ครบครับ ปอก อันนี้เป็นที่อัดตัวนี้ อัดหมุด ครับ แล้วก็มีน็อตพร้อมครบทุกอย่าง อันนี้ให้สายมา สองสายยาวพอสมควรครับ ผมลองดูแล้ว ให้สายมาสายเบรกหน้า สายเบรกหลังก็ อันนี้ก็ดีอย่างไม่ต้องกังวลครับ ว่าจะต้อง เวลาเราสั่งชุดที่เขาใส่น้ำมันเกียร์มาให้สำเร็จเขาจะบอกระยะว่า สายหน้ากี่เมตร สายหลังยาวกี่เมตร อย่างนี้ บางทีก็สั้นไป บางทีก็ยาวไปครับ อันนี้ดีเลยครับ เราก็ตัดตามที่เราต้องการ มีคู่มือ การติดตั้งมาให้ อันนี้ก็ ดีเลย จะได้ศึกษา ครับผม นี่ครับคู่มือการติดตั้ง ก็จะมีแค่นี้ อันนี้เราจะดู ครับผม มา มีสายให้มาพร้อมครับ ให้น้ำมันมาถึงสองขวดเลย โอ้ ทีนี้เราก็จะดู การติดตั้ง มันจะมีคู่มือการติดตั้ง แต่ผมก็ดูใน YouTube มาบ้างแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวทำตาม คู่มือครับผม